มาติกาบังสุกุล ทอดผ้าบังสุกุลและพิธีต่างๆ จนกระทั่งถึงการวางดอกไม้จันทร์ เป็นอันว่าเสร็จพิธีก่อนเวลา 14:30 น.แต่ที่ทางเจ้าหน้าที่จะต้องเคลื่อนศพไปสู่สุสาน ทำพิธีทุกอย่างเสร็จตรงนี้ หลังจากนั้นก็แล้วแต่ว่าท่านใดจะเดินทางไปด้วย หรือว่าอยู่ที่วัดก็เวลาก็ประมาณสัก 14:30 น.โดยประมาณที่จะมีการทำพิธีในวันนั้น ก็แจ้งให้ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ทราบข่าวก็บอกต่อๆกันไป ได้นำข้าวปลาอาหารมาถวายเพลแด่พระสงฆ์ ซึ่งเป็นวันหนึ่งซึ่งเป็นวันธรรมดานะเป็นวันธรรมดาไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ อาจจะมีปัญหาเรื่องการต้อนรับบ้าง แต่ก็แจ้งให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบ ก็คาดว่าประมาณ 70 เป็นอย่างต่ำนะเพราะว่าพระสงฆ์จากวัดต่างๆวันที่ 30 เป็นวันออกพรรษา หลังจากนั้นก็คงจะมีพระสงฆ์ จากวัดต่างๆมาพักเพื่อที่จะรอทำพิธี ฌาปนกิจของหลวงปู่จนถึง วันที่ 1 หลังจากทำพิธี ฌาปนกิจวันที่ 1 เสร็จแล้ว ในวันศุกร์ก็เป็นการทำบุญแจกข้าว ให้กับหลวงปู่ ก็แจ้งข่าวอีกนิดหนึ่งสำหรับญาติของหลวงปู่ เพชรอัตตสันโตที่อยู่ทางประเทศไทย นะก็ กำลังเดินทางมาร่วม งานศพของหลวงปู่ คาดว่าคงจะทันเวลาพอดี คาดว่าคงจะทันเวลาพอดี ตามที่หลวงปู่ได้ตั้งใจเอาไว้ ทีแรกก็เป็นที่ทราบกันดีว่า ท่านอยากจะไปตายที่ประเทศไทย ก็ได้มีการจองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อย กำหนดการเดินทางที่ 14 เป็นที่เรียบร้อย สุดท้ายก็เดินทางไปไม่ได้ ก็ต้อง มรณภาพหรือว่าตายที่อเมริกา นั่นคือความไม่แน่นอนของคนเรา ดังนั้นคณะญาติทั้งหลายที่ได้ทราบข่าวจากเมืองไทย ก็พยายามติดต่อประสานงานขอวีซ่าเพื่อที่จะมาร่วมงานของหลวงปู่ให้ทัน ก็มีคุณวันมาแจ้งให้ทราบเมื่อกี้นี้ว่า ญาติของหลวงปู่กำลังเดินทางมาก็คงจะถึงทันงานพอดีในวันอาทิตย์ ในวันพรุ่งนี้ ก็แจ้งให้ บรรดาญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบนะ แล้วก็แจ้งข่าวการกุศล บอกข่าวต่อๆกันไป เนื่องจากว่า ในช่วงอาทิตย์หน้านี้ ก็จะเป็นงานกฐินของแต่ละวัด ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ก็ดีญาติโยมก็ดี ก็คงจะไม่สะดวกในการที่จะ มาร่วมงาน นะดังนั้นก็แล้วแต่ว่าท่านใดที่ว่าง พอมีเวลามาก็นิมนต์ ท่านมา ปกตินั้น ถ้ามีพระสงฆ์พระธรรมทูต ในต่างประเทศมีการตายเกิดขึ้น ก็ต้องจัดงานอันยิ่งใหญ่ จัดงานอันยิ่งใหญ่มีพระสงฆ์มาจากทั่วสารทิศ มาทำบุญทำกุศลให้กับท่าน แต่เนื่องจากว่างานนี้เป็นงานด่วน เป็นงานด่วน แล้วก็เป็นช่วงในเทศกาลเข้าพรรษา พระสงฆ์ที่ ได้รู้จักมักคุ้น ได้อบรมธรรมทูตร่วมกับท่าน ก็อยู่ต่างรัฐต่างเมือง อยู่ออริกอนก็ดี อยู่ดีซีก็ดี อาจจะไม่สะดวกในการมา อาจไม่สะดวกในการมา ดังนั้น ก็ได้รับความอบอุ่นจากคณะสงฆ์ที่อยู่ใกล้เคียง ในบริเวณนี้ ดังที่โยมจะได้เห็นในแต่ละคืนมีพระสงฆ์ มาจากวัดต่างๆไม่ใช่เฉพาะที่ วัดพุทธ VIPASSANA ลองบีชอย่างเดียว หรือว่าวัด เชอรี่วัดสามัคคีธรรมาราม นะก็จะมีพระสงฆ์มาจากวัดคุชิโนฮิล มาจากวัดสุทธาวาสที่ริเวอร์ไซด์ วัดพุทธธรรมโมที่โบเอโนวัลเล่ริเวอร์ไซด์ วัดเอสโคนิโด วัดเอสโคนิโดอยู่ทางซานดิเอโก วัดสุญญตารามทางเอสโคนิโดเช่นเดียวกัน แล้วก็วัดรัตนปัญญาที่อยู่เมืองวินโดมาและเลคเอลสโน แล้วก็แม้กระทั่งท่านอาจารย์สุขุม ที่อยู่เบเกอร์ฟิลด์ถือว่าไกลแสนไกลท่านก็มาร่วมงาน นะท่านก็มาร่วมงาน แล้วก็โดยเฉพาะในวันที่ 29 ที่จะถึงนี้ก็เป็นการรวมสามัคคีของคณะสงฆ์พระธรรมทูตในต่างประเทศ ที่อยู่อเมริกานี้ก็ประมาณ หลายร้อยรูปจะมาร่วมงานกันในวันที่ 29 นั้นก็แจ้งให้ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ทราบข่าว ก็ได้ทำน้ำปานะ น้ำดื่ม ที่พอจะดื่มได้ มาถวายแด่พระสงฆ์ในคืนที่ 29 ด้วย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้โดยเฉพาะในวันที่ 1 ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางวัดทางญาติโยมก็ดีก็เป็นห่วง นะในเรื่องข้าวปลาอาหาร นะในเรื่องข้าวปลาอาหารก็อยากจะให้ญาติโยมได้ เตรียมตัวอาหารหนักๆสักอย่างสองอย่าง นะและตอนนี้ทางวัดพุทธศาสนาก็ได้ บิณฑบาต ตามวัดต่างๆอย่างวัดพุทธโมนี้ก็มี แกง มาร่วม หนึ่งหม้อใหญ่นะแล้วก็วัดต่างๆอย่างหลวงพ่อวัดเชอรี่ก็คงจะมีตามมา สักหม้อหนึ่งก็ยังดี นะเพื่อที่จะต้อนรับพระสงฆ์จำนวน70กว่ารูปในวันนั้น นะก็แจ้งให้กับญาติโยมได้รับทราบ สำหรับ ท่านใดที่จะ มาหรือเปล่า พระมาหรือเปล่า มา เรียกว่าภูมิใจในคณะลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์ที่ ให้การดูแลท่านโดยตลอด วันนี้ เป็นวันที่5ที่พวกเราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญบุญกุศลให้กับท่าน สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ จะร่วมอนุโมทนา ทำบุญไปพระพุทธรูปภาพต่างๆตั้งแต่ ขณะที่หลวงปู่ท่านไม่สบายก็ดี ไปมาแล้วใจสะดวกสบาย เลยวันอาทิตย์ วันเสาร์วันอาทิตย์ได้สบายลงมาอยู่วัดโพธิวารี นะ เพราะการเดินทางก็เป็นโดยยังโยม โดยเฉพาะวัดโพธิวารีก็มาถึงตรงนี้เรียบร้อย หลังจากที่ท่านได้ทำธุระ
วันนี้เป็น เวรของ คณะ คุณจิ๋มพร้อมด้วยคณะ เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม และ พระที่สวดก็วัดโพธิวารี รังสฤษดิ์วัดอินเดีย ฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนรับทราบแล้วก็ต่อไปพรุ่งนี้ ก็จะได้ประกาศอีกครั้งหนึ่ง ถอยออกมาข้างนอกเพื่อจะได้ นำพาไหว้พระ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมัสสะ สานามามิตัญจะธัมมังอิเม หิสกาเรหิอภิปูชยา มิกา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ตังสุปฏิปันนัง สังยุตตังสังอิเม หิสักการเร ยัง ทายะ ทิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะ
ธัมมังสารณังคัจฉามิ
ธัมมัง
สารณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิธิตัง
อามาภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติกาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัยตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติอินทาวตาโม อปริหารธรรมโมเจตนาภาปุคโล อุปลัมปติสาจิกาตปรมาเตนะติอามันตายโยสาจิกาโตปรมา ปุเรนะเอกปุลายโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยธัมมะกุศลายสมิงสมยากุศลา ปัญจขันธาปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวาปหิทาวะโอรัมปยุตเตนะเวปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอันติปุงคโล อุปลาปฏิสาจิกาปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเร ตสังกตปัจจโย
ก็มี อดิเรก อารักขุทวิริโย เจ้าวาดวัดโพธิวารีวิทยา ได้มาแสดงธรรมิกถา ให้แก่ญาติโยมได้ฟังพอสมควร นิมนต์ครับผม
ขอถวายความเคารพ ท่านพระครูวิเทศธนวิมล เจ้าวาดวัดพุทธวิปัสสนาและ พระเถรานุเถราทุกรูปเพื่อนสหธรรมิก ขอเจริญพร ญาติโยม ท่านผู้มีเกียรติชาววัดพุทธวิปัสสนาลองบีชทุกท่าน มาวัดพุทธวิปัสสนา ทีไรก็คิดถึงอาจารย์สุริยง เพื่อนสหธรรมิกที่รักนับถือ กัลยาณมิตรของอาตมาภาพ คิดถึงหลวงตาสง่าเนาะแม้แต่วัดเชอรี่ก็คิดถึงหลวงตาชิดนะคุณแม่ประทุม ก็คิดถึงพ่อเหล็ก นะแม่เหลี่ยมบางก่อนมาจะเจอพ่อเหล็ก แม่เหลี่ยมแม่ อุ้ยทุกคนหลายแม่อุ้ย แต่ มันก็เป็นไปตามอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นไหมหายไปปีละคนสองคน เนี่ยเกิดมาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ตายเกลี้ยงไม่เหลือ แม้แต่อาตมาภาพก็จะอีก100 ปีก็คงจะตาย นะ ก็ขออยู่129 ปี ในขณะที่ตายก็ขอให้นั่งตายอย่างสงบ แต่ตายแบบทุเรศทุเรศก็ไม่พึงปรารถนา นะ ชีวิตสังขารของพวกเรา เหมือนกับหยาดน้ำค้าง นะโยม เห็นไหมน้ำค้าง น้ำค้างตอนเช้าพวกเราออกไปตามสนามหญ้า จะเห็นน้ำค้างใช่ไหม นะชีวิตของพวกเราเหมือนหยาดน้ำค้างน้ำค้างนี่ก็เป็นปริศนาธรรมนะโยมนะ มันเป็นปริศนาธรรมนะดูให้เข้าใจนะไม่ใช่ว่าน้ำค้างก็คือน้ำค้างนะไม่ใช่มันไม่ใช่ไอซ์วอเตอร์นะ ชีวิตของพวกเราเหมือนกับหยาดน้ำค้างน้ำค้างอยู่ได้นานไหม อยู่ไม่นานตอนเช้ามันก็มีละออง พอสายๆโดนแสงพระอาทิตย์ แผดเผา หยาดน้ำค้างมันอยู่ไม่ได้มันก็เป็นไอระเหยทันทีเลย ชีวิตของพวกเราก็เหมือนหยาดน้ำค้างมันตั้งอยู่ไม่นาน นะประการที่หนึ่งนะ ธรรมดาไม่เคยพูดให้ใครฟังนะเนี่ย เพราะว่าอาตมารักพระเจ้าอาวาสวัดนี้มากจึงเอาเรื่องนี้ความลับนี้มาเปิดเผยให้ฟังนะ ถ้าใครได้ขอดไว้จะได้เปรียบ สุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการฟัง เพราะฉะนั้นฟังให้ดีก็ได้ความรู้ได้สติปัญญา ว่า ไปงานหลวงปู่เพชร ได้ข้อคิดจากหลวงตา องค์หนึ่งมาจากโน้นทางเมืองวิดีเออร์ ท่านก็บอกว่าชีวิตสังขารเหมือนหยาดน้ำค้าง นะคุณแม่ประทุม ประการที่สอง ชีวิตและสังขาร ของโลก เหมือนกับฟองน้ำถ้าพวกเราไปน้ำตกแองการาเห็นน้ำตกตาดโตนลงมานะโอ้ยเป็นฟอง ฟองน้ำ จะไปตามห้วยตามหนองที่ น้ำไหลตาดโตนลงมาพวกเราจะอยู่ที่เขมรก็ไม่เห็นแม่น้ำโขงอยู่ที่ภาคอีสานก็เห็นโขงชีมูลอยู่ที่ภาคเหนือก็ปิงวังยมน่านเจ้าพระยาลงไปทางใต้ก็เห็นแม่น้ำตาปี แม่น้ำไหลมาอย่างแรงๆจะเห็นฟองน้ำมันกระเพื่อมกระเพื่อม ฟองน้ำนั้นมันก็อยู่ไม่นาน นะชีวิตสังขารของสัตว์โลกเหมือนกับฟองน้ำขอประทานโทษนะท่านผู้รู้ทั้งหลายในที่นี้ ถ้าพูดผิดพลาดก็ต้องขออภัยเหมือนกับเอามะพร้าวมาขายสวนนะท่านพระครูนะ ชีวิตเหมือนฟองน้ำ สองแล้วนะ ต่อไป ข้อมูลที่สามชีวิตและสังขารของพวกเรา เหมือนกับเอาไม้ ขีดลงไปในน้ำเห็นไหมรอยขีดในน้ำมันก็อยู่ไม่นาน ชีวิตของพวกเราเหมือนกับเอาไม้ขีดลงไปมันจะเป็นรอย แล้วก็น้ำก็จะวืบเข้าเหมือนที่เดิม ชีวิตของเราก็เหมือนรอยน้ำที่เอาไม้ขีดลงไปอย่างแรง ประการที่สี่ ชีวิตและสังขารสัตว์โลกเปรียบเสมือนน้ำไหลจากที่สูงลงสู่เบื้องต่ำนะ พวกเราไม่เคยเห็นน้ำไหลจากลองบีชขึ้นไปสู่เทือกเขาบิ๊กแบร์เคยเห็นไหม ไม่เคยมีแต่น้ำไหลจากบิ๊กแบร์ลงมาสู่ลองบีช เพราะฉะนั้นชีวิตของพวกเรามันดำดิ่งไปหาความตายทุกขณะทุกขณะ นะเมตูชีวิตของพวกเราเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าจะเรียกความสาวความหนุ่มขึ้นมาก็เต็มที่ก็ไป make up กันที่ร้านซาลอนไปดึงไปฉีดไป make up ไปสักคิ้วถาวรอีกหน่อยดึงไปดึงมา มันก็เลยเน่าเฟะหมดเลย นี่ฝืนธรรมชาติ ที่ไม่สวยแบบธรรมชาติจริงๆอย่างแม่ตู้ปทุมนี่อาตมาเห็นทุกทีไม่เคยแก่เลยเห็นไหมสวยนอกสวยใน นะสวยงามข้างนอกสวยงามข้างใน แล้วก็สวยด้วยรอยยิ้มอันพิมพ์ใหญ่นี่คือความสวยงามของแม่ปทุม ไม่ได้ไปเมคอัพทีไรก็สวยจะ100 ปีไม่แก่เลยเนี่ย เห็นไหมความสวยของแม่ตู้นี่เพราะว่าศีลสมาธิปัญญาของแม่ตู้นี่เพียบพร้อมไปหมดเลย เพราะฉะนั้นชีวิตของพวกเรา มันก็อยู่ไม่นานอย่างกล่าวแล้วใช่ไหมฮะ เมื่อกี้นี้ชีวิตของพวกเราเหมือนน้ำไหลลงจาก ภูเขาลงสู่เบื้องล่างใช่ไหม มันไม่มีคำว่าที่จะฟื้นคืนมาแน่ๆมันต้องแก่ต้องเหี่ยวต้องชราภาพลงไปทุกขณะ นะ เอาต่อไปข้อมูลต่อไปชีวิตและสังขารของโลก ชีวิตและสังขารของโลก เปรียบเสมือนน้ำลาย นะเอาตัวในตัวของพวกเรานี่แหละ นะชีวิตและสังขารของสัตว์โลกเหมือนกับ เขละหรือน้ำลาย น้ำลายถ้าถมลงไปข้างล่างเดี๋ยวมันก็เหือดแห้งไปมันก็อยู่ไม่นานอีก นะ ในชีวิตสังขารของเราเหมือนกับ ก้อนเขละหรือก้อนน้ำลายหรือหยดน้ำลาย ข้อมูลต่อไปข้อคิดต่อไปชีวิตสังขารของโลก เปรียบเสมือนก้อนเนื้อ นะชิ้นเนื้อชิ้นปลาชิ้นไก่ที่เขาสับๆแล้วก็วาง แพ็คๆขายในตลาด นะวันนี้ เนื้อหมู เนื้อ ปลาเนื้อไก่ แล้วพรุ่งนี้ก็จะกลายเป็น หมูสับ ไก่ สับใบกะเพรา ลงกระทะ แล้วก็เอามาถวายภัตตาหารเช้าอาหารเหล่านั้นก็จะแปรสภาพเป็นเลือดเป็นเนื้อ หรือจะไปฝังลงในดินก็มันจะแปรสภาพไปเป็นดินไป ชีวิตสังขารของพวกเราเหมือนกับก้อนเนื้อ นะ ประการสุดท้าย ชีวิตและสังขารของสัตว์โลก เปรียบเสมือน แม่โคหรือพ่อโคที่เขาจะลากเข้าไปสู่โรงฆ่าสัตว์ นะคุณแม่ประทุม ชีวิตของพวกเราเนี่ยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าผิวขาวผิวดำไม่ว่าคนจน หรือว่าคนรวยตั้งแต่พระมหาจักรพรรดิลงมาถึงโฮมเลส มันก็จะต้องเหมือนกับเขาจูง พ่อโคแม่โคเข้าสู่โรงฆ่าสัตว์แล้วก็จะ หมดลมหายใจ กลับสู่สภาพธรรมชาติ เพราะฉะนั้นชีวิตสังขารของโลกก็เปรียบเสมือน หยาดน้ำค้างชีวิตและสังขารของโลกเปรียบเสมือนฟองน้ำชีวิตและสังขารของสัตว์โลกเปรียบเสมือนไม้ ขูดขีดลงไปในน้ำชีวิตและสังขารของโลกเปรียบเสมือนน้ำไหลจากที่สูง ลงสู่เบื้องล่างของความต่ำเตี้ยพื้นปฐพี ชีวิตและสังขารของโลกเหมือน ก้อนน้ำลายหยาดน้ำลาย ชีวิตและสังขารของโลกเปรียบเสมือนก้อนเนื้อ ชีวิตและสังขารของโลกเปรียบเสมือนพ่อโคแม่โคที่เขาจะ จูงลากฉุดกระชากลากสู่เข้าสู่โรงฆ่าสัตว์ นะมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนทั้งหลายทั้งปวง เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอาตมาก็ได้ยินข่าวพระ
วาสันทารัมมนังวาคันธา ปัสโสโหติ เอโก โห รูปังคันโทเวทนาคันโทสัญญาคันโทสังขาราคันโทวิญญาณ คันโทสันตกตโมรูปังคันโทยังกินจิรูปังอติตานังสังไคเตนะสังไคตังสังไคเตนะสังไคตังอสังไคเตนะอสังไคตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเต โมปริหารธรรมโม ปริหารธรรมภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิเตนะเต ไววังวัตตาเป อาชานาทิเตนะเตนะวัตเรวันตัมเปโยสั
นั่งอยู่นั่นแหละเดี๋ยว ท่าน บังสุกุลแล้วก็ให้พร
อุปสมโมสุโข อันนี้
ธรรมทุตัง พุทธมังเท นะวันเท มังเท นะวันเท หังสัง ยาสุวิสุทธมังสังเค โย คริ โต โส สังโฆ ธรรมตุตังนะมา
วหาปุราปริปุเรนติสาครังสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทภรโสยถามณิโชติ ระโสยถา วินาศตุมันเต ภวันวัน ติจาสัพเพสัตตาสุขิโหตุปุญญานิปกตานิเมเสนะจริปังสุรเพเจวาเยวยตตาโตภเวภเวอุชุติสขาจะเมเปตานังทาคินังทาชาโภเมกตมนุสรังนายรุณังวาโส วะยาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามาตายะเยยังนิทาสิโตเปตานะปูชาจักตาอุราราภราธาโส ทิ ภ วันตุเต
ถ้าไม่มีเวลามาประเคนก็ นิมนต์นะครับสวดคืนก็ได้อธิบายพระเมกาเป็นเจ้าภาพ โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวิเทศ เจ้าพระวัดเกตเองเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารสังฆาทุกๆวัดนะครับได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพในวันนั้น แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์จากวัดพุทธโมเป็น คณะเทศต่อไป
ยังไงสบายดี
สบายดี